สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่ สอง กันยายนนะครับ สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงดิวของอูปาเมกาโน่ครับ ก่อนจะไปพูดถึงดิวของ ไดยอดอูปาเมกาโน่นะครับ ผมจะพูดถึงหวยเมื่อวานครับโอ้โหเมื่อวานก็ หวังว่าผู้ฟังทุกคนคง เสียลมไปตามๆครับหวย <laughs> อะไรไม่รู้ครับแม่งออกมาอย่างนี้ โอเคครับ ผมจะไปพูดถึงดีลของอูปาเมกาโน่ครับล่าสุดนะครับ มีข่าวแว่วๆมานะครับ ว่าสื่อดังของเยอรมนีเนี่ยได้ตีข่าวนะครับว่า ล่าสุดเนี่ยตัวแทนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เข้าไปพูดคุยกับเอเย่นของอูปาเมกาโน่นะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกันในเบื้องต้นแล้วนะครับ และต้องการที่จะฉีกสัญญาของอูปาเมกาโน่ครับ เพราะล่าสุดเนี่ยทางดายอตอูปาเมกาโน่ครับกองหลังจากอาร์เบไลซิกเนี่ย ล่าสุดได้ต่อสัญญาไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่ง และผมบอกเลยครับล่าสุดเนี่ยโอเล่กุน่าโซชาเนี่ยต้องการ wonderkid คนนี้มากเลยครับ ด้วยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ แล้วก็ต้องการที่จะฉีกสัญญา กับอูปาเมกาโน่ครับ ก่อนหน้านี้เราได้ดอนนี่ฟันเดอร์บีกมาจากอาแจ็คเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือรอแค่ชูเสื้ออย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับ ซึ่งข่าวนี้ไม่รู้ว่าเป็นจริงแค่ไหนนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกเลยด้วยฟอร์มของไดยอตอุปาเมกาโน่ครับ ผมได้ไปดูมาแล้วนะครับ กองหลังคนนี้เป็นกองหลังที่เปรียบเทียบกับวิกเตอร์ลินเดเลิฟนี่คนละเรื่องนะครับ เพราะว่าเขาเป็นกองหลังที่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงบอลดีครับ และกล้าเลี้ยงบอล ต่างจากวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับที่ได้บอลแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเลี้ยงเข้าไปแดนหน้าเท่าไหร่ครับเพราะกลัวพลาดนะครับส่วนมากก็จะส่งให้แฮร์รี่แม็กควายครับ ส่วนไดยอตอุปาเมกาโน่เนี่ยมีการโยนบอลที่ดีแม่นยำนะครับ แล้วก็เสียบบอลที่หนักแน่นมากครับบังบอลดีมากครับ ผมเข้าไปดูตัวนี้ผมว่าแมนยูได้มายืนคู่กับแฮร์รี่แม็กควายเนี่ย จะครบเครื่องมากเลยครับ ผมก็ ยังไงรออัปเดตข่าวนี้อีกทีนะครับ ผมจะอัปเดตท่านผู้ฟังครับ แต่ยังไงก็ข่าวนี้ฟังหูไว้หูนะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแมนยูจะได้นักเตะรายที่สอง คืออูปาเมกาโน่หรือเปล่าเรามารอลุ้นกันอีกทีครับ โอเคครับ สวัสดีครับ